นี่เรามาถึงห้องพักแล้วครับ นี่ เราจะอยู่นู่นชั้นสอง ชั้นสองใช่ไหม
จ้าชั้นสอง
ชั้นสองเดี๋ยวเอาของลงก่อน
ตรงนู้นเหรอ
ครับ
เอามาทำไมจักรยานตาต้าเนี่ย ปั่นตรงไหน
ปั่นตรงนี้แหละ เอาตาไปจอดครับ ตาไปจอด จอดไปตรงนู้น
ใช่ต้องดูแลผู้ป่วย 2สวมหน้ากากเมื่อต้องเข้าไปในพื้น
ยิงอุ่นมาเอาจักรยานตัวเอง
3
รถนี้เบากว่ารถตาต้าอีกอะ
เหรอ
และมีค่าเกินมาตรฐาน
โอ้ไม่ได้ใส่มือจับ
หน้ากาก ครับจะยิ่งช่วยป้องกัน 1ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ 2
อ่ะลูกลองนั่งจักรยานดูสิ พอดีไหม ลองนั่งดู อ่ะลองปั่นดู
สูงจังเลย
เบาะสูงไปไหม พอดีปะ
ออกกำลังกายได้เลยนะตื่นแต่เช้าออกกำลัง
เออ
หน้ากากให้คลุมใช้ขาครับ
พอดีไหมลูก พอดี
ตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกาย มาถือจักรยาน
อาตาต้าลองปั่นดูสิตาต้าพ่อตั้งเบาะให้ลองปั่นดูสิ ลองปั่นดูพอดีไหม อ๋อ ปั่นด้วยปั่นดู โอ้พอดีพอดี เดี๋ยวผมเอากระเป๋า
ครับ ไอ 2ปาก ตา ตา
แม่หนูขอสองพยางค์
ปากเท้า
อึ๊บ ห้องไหน
ห้อง9ค่ะ
อาเจียนบ่อย ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนครับ
ห้อง9ห้องนี้
หมั่นล้างมือ
มีแอร์ด้วย
มีโต๊ะด้วย
ไฟ อ๋อไฟติดแล้ว วันนี้นอนอะไรมาเนี่ย อ๋อของมาเก็บก่อน
ของมาไว้
อ้าวไม่ใช่ว่าวันนี้นอนเลยเหรอ
เอาของมาไว้ก่อน
เสียว
เดี๋ยวอ่ะ
มีคนอยู่ข้างล่าง
เบาๆครับ
เสียวจังเลย
ครับผม
นี่คือ
ห้องน้ำครับ
ไม่คิดว่าข้างบนมันสวยกว่าข้างบนเหรอ ไม่ใช่ ข้างล่าง ข้างบนมันสวยกว่าเหรอ
มีไม้แขวนผ้าด้วย มีม่านเอาไว้ให้ ซักผ้าม่าน
อันนี้ก็มา ที่มาเช่าห้องอยู่ก็เพราะว่า อะไรอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ลูกๆเรียนพิเศษอยู่ที่นี่ครับ ก็เลยต้องมาเช่าอยู่นี่เลย เพราะว่าถ้าเดินทางมาจากบ้านระยะทางก็20 กว่าโลครับ เลยมาเช่า ห้องอยู่นี่เลย ครูเอก็จะมานอนกับลูกๆอยู่นี่ส่วนผมก็นอนอยู่บ้านนะครับ ต้านอนอยู่บ้านกับพ่อป่ะนี่ ฮะ
เอาก็บอกแล้วว่าให้พ่อมา
ฮะ
บอกแล้วว่าให้พ่อ
โอ้ให้พ่อนอนคนเดียวเหรอ
ก็หนูนอนกับพ่อแล้วเนี่ย
ฮะ
นอน2-3 วัน
มีตู้เย็น
ตู้เย็น
ทีวีแล้วก็มีแอร์
มี Wi-Fi
มี Wi-Fi ด้วย
ได้
เดือนเท่าไหร่นี่
เดือนละ 3,000 บาท
3,000 โอ้ก็ไม่แพงนะเดือนละ 3,000 อันนี้นะครับตู้เสื้อผ้าเห็นไหม
วันละ
ดูลูกสาวผมสูงจะเท่าผมแล้วดู
วันละ100พ่อได้ยัง
สูงจะเท่าผมแล้ว สูงเท่าไหร่แล้วลูก
154
154พูดหน่อยใส่เอวลอยเองเฮ้ยคนไหน คนไหน มาดูข้างนอก นี่บรรยากาศข้างนอกครับ นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ มีที่ออกกำลังกายด้วย สบายเลยนี่ โอเคเดี๋ยวเข้าห้อง อยู่ข้างนอกไม่ได้ครับเสียงเพลง
เริ่มเรียนวันไหน หนูเริ่มเรียนวันไหน
น้องเริ่มเรียนวันจันทร์ที่ 7
ดูลูกสาวคนโตผม เรียนเก่งนะเนี่ยเกรดสี่ เกรดสี่เท่าไหร่
ไม่เก่งหรอก 4.00
อะลูก
4.00
ไม่เกินเหรอ
ไม่มี บ้านไหนจะมีเกิน 4.00
บอก 4.00 นี่เกรดสี่หมดเลยไหมลูก
สูงสุดใช่ 4ทุกวิชา
โอ้เกรดสี่หมดเลย เรียนเก่งเนี่ยทำไมพ่อเรียนได้ 2.8 เอง 2.8
ได้แม่
ฮะ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เก่งได้แม่
พระจอมเกล้าลาดกระบัง
ฉลาดได้พ่อ
ฉลาดได้พ่อ
แม่มาลูก
ค่ะเก่งได้แม่ฉลาดได้พ่อโอเค
เออ
ครบ
โอ้เย็นดีแท้
เพิ่งล้างให้ใหม่เลย
ไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยกันนอนสักงีบก่อนบาย